ผมจะปรับระยะ ขั้นต่ำคือสองเมตรสองเมตรสิบ ผมจะไม่ปรับระยะร้อยสองร้อยห้าร้อย หรือมีความยาวสองเมตรผมจะไม่ปรับที่สองเมตรผมจะปรับที่สามเมตร ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความยาวเครื่องที่วิ่ง และตัวเลขมันจะให้ลงตัวแบบนี้ มันจะให้ลงตัวแบบนี้ นะครับบอกได้เลยว่าตัวเลขให้ลงตัวแบบนี้ แล้วถ้าจะนั่งทำยังไง ถ้าเครื่องตัวเปิดออกมาส่งค่าเดิมไว้ ถ้าเป็น กิโลก็ต้องแช่เดิม ให้เครื่องยนต์แค่ถึงไม่มีกิโลมันวิ่งมาถึงร้อยนะ พอมันวิ่งมาถึงทางระยะที่ได้มันก็มันสองร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยสอง หรือถ้ามันยาวเกินมันก็ลดไปในสองร้อยสองก็ได้ แต่เครื่องผมมันเครื่องเกิน หนึ่งร้อยจุดจะมีทศนิยมสองตำแหน่ง ผมเปลี่ยนไปเป็นตัวหลักก่อนแล้วตัววิ่งระยะเลย หนึ่งร้อยวิ่งที่เป็นตัวเครื่องเลยแล้วมันหาคือวิ่งเจอว่าเวลาตัดจากแสงออกตอนนี้ ผมกล้าการันตีว่าผมปรับเครื่องมาเนี่ย สองเมตรเนี่ยนะครับ ถ้าไม่เกินครึ่ง ที่ผมปรับเครื่องมาเนี่ยสองเมตรเนี่ยไม่เกินครึ่งปีแน่ แล้วรถเครื่องก็จะอยู่ในสภาพแข็งแรง โอเค อีกเรื่องหนึ่ง ที่หลายคนนึกถึง เครื่องด้านซ้ายเกือบทั้งหมด นะครับตั้งแต่เครื่องจักรเครื่องล็อกเกอร์เครื่องอะไรทั้งหมดถ้าท่านสังเกตที่ขาเครื่องมันจะมีขาฉีกอยู่ข้างคอเครื่อง นะครับ ระดับน้ำมีความสำคัญมาก อย่าให้ก้อนดินทำให้บิดตัว อีกอย่างหนึ่งขอให้ดูว่า การทำงานเนี่ยผมพิสูจน์มาแล้วเรื่องระดับน้ำ แต่ผมพิสูจน์เรื่องระดับน้ำเพราะว่ามันใช้สีดำ เพราะระดับน้ำที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัวบนที่เป็นสี ตัวสีเหลือง
สังเกตว่าเมื่อกี้คือเขาใช้ดอกที่หนึ่งไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นดอกที่สอง ข้อดีของการตัดกัดเจาะเซาะของ CNC Router Dema เอ็ม หก รุ่นนี้นะคะ ก็คือสามารถใส่ใบมีดในงานได้ถึงหกใบ จากลักษณะของไฟล์งาน เราสามารถใส่ดอกไว้เลย แล้วเครื่องมันจะเป็นตัวกำหนดและสั่งให้ หัวจับเนี่ยไปจับดอกมาทำงานแต่ละ step ได้เองโดยที่เราไม่ต้องหยุดเครื่อง แล้วก็มาเปลี่ยนดอกเองในระบบ manual นะคะ
ลองที่โต๊ะ เขาไม่ใช่วางที่โต๊ะโต๊ะเครื่องงาน วางประมาณนี้ นะครับ ทำไมสาระสำคัญ เครื่องมันให้โบราณ
คุณลูกค้าฟังเสียงค่ะ เสียงจะนิ่งมากนะคะ spindle ตัวนี้ก็คือ สองหมื่นสี่พัน รอบต่อนาทีนะคะ spindle เป็นระบบระบายความร้อนด้วย chiller ค่ะ
มันก็ใช้เวลามากกว่า เพราะเกิดความเร็วไม่ไหลลง
spindle ตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ กิโลวัตต์ค่ะ
มันไม่ฉาบ เว้นประมาณสักครึ่งหนึ่ง เว้นตรงนี้ เพราะว่าถ้าแรงหนึ่งผ่านมาประมาณนี้ เรียกที่คนเดียว ไว้ตั้งแต่แรก โอเคไหม ไม่ต้องเสียใจ แค่งานประมาณเนี้ย เห็นแล้วมันแบบ
อันนี้คืองานนี้ใช้สองดอกนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้ว
เนี่ยครับเราต้อง ที่เกิดขึ้นเพราะว่าตอน
อย่าพึ่งนะ
อย่างที่ผมบอกถ้าคุณ calibrate ตั้งค่าเขาไว้เมื่อกี้เนี่ยที่ผมให้ดูเนี่ยนะ เนี่ย ค่าเขาเราดี
ตั้งเผื่อนิดหน่อย มันก็เลย อันนี้ข้างหลัง อันนี้งานที่นักเรียนที่มาเรียนใช่ไหม ทำไฟล์มา
ยากครับผมไม่เห็นแต่นี้
เฮ้ยแต่เหมือนว่าขุยตัวเนี้ยมันอยู่เนาะ มันไม่กระจายเยอะเนาะ
ขึ้นอยู่กับใบมีดแล้วก็เราเตอร์ด้วยรอบเราดี
เออเนาะ เนี่ยแหละเรากำลังจะมองว่า มันไม่เหมือน ซี เอ็น ซี ตัวที่เป็นระบบ step อะ มันทำให้ขุยไม่กระจายนะ เออ มันเหมือนจะอยู่ในตรงเนี้ยนะลูกคุณลูกค้านึกออกไหม เนี่ยเนี่ยมันจะอยู่ตามเงี้ย เห็นไหม มันแกะออกมามันจะอยู่เงี้ย อืม ดูอันนี้น้องกำลังแกะออก อันนี้คือความดีของ ถ้าพูดถึงนะ spindle แล้วก็ดอก ถ้าพูดถึงอย่างเนี้ย คุณลูกค้าลองฟังเสียงนะ นิ่งมากอะ่ะ โอเค อันนี้สวยเรียบร้อย
นี่ก็จะเนียน
เออ อันนี้ขอบเนียนด้วย ขอบเนียน ขอบเนียน เนี่ยเนียนจริงๆอะบอกตรง ไม่ไม่มีความเห็นเป็นคลื่นอะ บางทีเราเห็นเนาะตัดในระบบ step เราจะเห็นว่ารอยตัดเป็นคลื่นเนาะเธอเนาะ เออเนี่ยสวยจริงๆอะ คุณลูกค้าสวยจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้อวยเวอร์นะสำหรับ CNC Router ยี่ห้อเดมมานะคะ สวยจริงๆ